ว่าไปเลยจ้า
นี่ไว้นะคะ แม่ถือไว้ใกล้ๆปาก
ค่ะ สมรรอดนุชค่ะ
สมรรอดนุชปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
แท้งธรรมชาติสองค่ะ
เป็นอะไรนะ
แท้งธรรมชาติสองค่ะ
แท้งธรรมชาติสองค่ะพ่อ
เข้าใจแสงสองแล้วก็
ค่ะ แล้วก็ให้เงินเขายืมไปไม่รู้เขาไปทำแท้งป่ะ
ให้เขาไปหนึ่งรวมเป็นสามดวงวิญญาณทำให้ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
ก็ทะเลาะกันบ่อยค่ะ
ทะเลาะกับคนในครอบครัว
แฟนค่ะ
ทะเลาะกับแฟนเลย แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็
สุขภาพเป็นไงโอเคไหม
สุขภาพมีโรคความดันค่ะ
ความดันโลหิตสูง
ความดันไขมันโลหิตสูง
ความดันและมีอะไรอีก
แล้วก็เป็นตาเจ็บค่ะ
ตาเจ็บเหรอ
ค่ะ
เจ็บเป็นต้อ
ไม่เป็นเป็นม่านตา
ต้ออะไรต้อเนื้อต้อหินต้ออะไร
ม่านตาอักเสบค่ะ
ม่านตาเจ็บเออ การงานการเงินติดขัด
ติดขัดค่ะ
ครอบครัวมีปัญหาคุยไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ท่านเทวดาเด็กแท้งสองให้เงินเข้าไปหนึ่งยังอยู่ครบหรือเปล่า
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ย อยู่ด้วยกันเลยแหละหนอ
ส่งผลด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วนั่นแหละ
ส่งผลเลยรับยังไงพร้อมจะให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมเลย
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สี่สิบห้าวันนั่นแหละ
ได้ไม่ได้ สี่สิบห้าวัน
ลูกสาวช่วยได้ไหม
ลูกสาวจะมาขอช่วยค่ะหลวงพ่อ
ลูกสาวจะขอช่วยสักเท่าไหร่กี่วัน
คนละครึ่งค่ะหลวงพ่อคนละครึ่งค่ะ
คนละครึ่งเลยสี่สิบห้าวันขอหารสองได้ไหม
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยเพราะเป็นพี่น้องเลยใช่ไหมเล่า
ใช่แล้ว
คงได้แหละนั่นแหละครับขอให้ตั้งใจเถิดหนาแหละเอ๋ย
อ้าวมาอยู่ร่วมกันไปเลย
เออมามารบกวนพี่ด้วยหรือเปล่าจ๊ะพอดีพี่เพิ่งลาออกจากงานนะจ๊ะทำได้แป๊บเดียว
อะไร
หายใจไม่ออก
จะไปโร
ไม่เขาบอกว่าที่ที่เด็กที่แท้งเนี่ยค่ะ มันเกี่ยวด้วยไหมที่เขาต้องออกจากงานเนี่ยค่ะ
เกี่ยวไม่เกี่ยวท่านเทวดา
เกี่ยวแหละท่านเอ๋ยพลังงานเลยนั่นแหละหนอคงไม่ปรารถนาให้ใครพอดีหรอกหนอในครอบครัวนี้เอ๋ย
คนในครอบครัวจะรับผลหมด บางทีเขาก็ทำแม่อย่างเดียวไม่พอก็ทำคนที่แม่รักด้วยเช่นสามีหรือลูกเต้าพี่น้องพ่อแม่รับไปด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านแล
ตอนนี้
ไม่เหมือนพานแต่ก็พาน
เลือดออกหูอะค่ะ เลือด
หูเหรอ
ใช่ค่ะเลือดออกหู
เลือดออกค่ะพ่อ
เลือดออกหู
เลือดออกหูเลย
ใช่ค่ะ
ก็ฝีมือของเด็กใช่ไหม
ใช่แล้วเอ๋ย
อ่าไม่ต้องสงสัยเขาตีเธอแม่เธอก็เจ็บ เพราะนั้นอะไรที่แม่เจ็บเขาก็ทำหมดใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละนะทำทุกอย่างนั่นแหละครับเคยบอกไว้หนาแหละท่านแลหากมีเรื่องเด็กนั่นอย่าหวังการจะสุขนั่นเอ๋ย
อ้าวทีนี้ ทีนี้รู้กันแล้วว่า เด็กจะจัดเมื่อไหร่
วันที่สี่ค่ะ สี่พฤษภา
พฤษภาเดือนไหนวันไหน
หนูหนูขอถามเรื่องได้ไหมจ๊ะ พอพอดีทางทางพ่อเลี้ยงกุมารไว้อะค่ะ
ถามอะไร
ทางพ่อเลี้ยง
อ๋อหลวงพ่อทางทางพ่อเขาเลี้ยงกุมารครับกุมาร
หนูไม่แน่ใจว่านะคะ
อ๋อยังมีเสริมกำลังกุมารเข้ามาอีก
หนูไม่แน่ใจว่ามีมาตามหนูหรือเปล่าอะจ๊ะ
ตามเขามาหรือเปล่าพ่อเลี้ยง
ทุกวันนี้พ่อยังอยู่เปล่า
พอดีเลิกกันไปตั้งนานแล้ว
เขาเลิกกันไปแล้ว
พ่อกับแม่เลิกกันแล้ว
ตั้งแต่แปดขวบอะจ๊ะ
แต่ว่าเป็นกุมารของพ่อ
ใช่พ่อเลี้ยงกุมารไว้อะจ๊ะ
แล้วกุมารยังอยู่เปล่าเป็นรูปปั้นแล้วเปล่า
ไม่ไม่จ้ะแต่ว่ามีคนเห็นว่าหนู ไปกับเด็กหญิงกับเด็กชายอะจ๊ะ
อ้าวพ่อเคย เลี้ยงกุมารมีคนเคยเห็น
เคยทักหนูอะจ้ะว่า
ว่ากุมารยังเกาะแกะตามว่ากุมารไปอยู่กับพ่อหรืออยู่บ้านเดิมอยู่
เห็นเด็กอะจ๊ะ
กุมารนะท่านหนาไปอยู่กับพ่อนั่นแหละครับ
กุมารของพ่อก็ไปอยู่กับพ่อนั่นแหละ
ไม่ได้มาอยู่กับหนูใช่ไหม
อ่าไม่ได้อยู่กับเธอ ท่านเทวดาเขาก็
อุ้ย
มีเรื่องเด็กสามคนเท่านั้นเองที่ส่งผลเธอและก็แม่เธอคนในครอบครัวเธอตอนนี้
ที่เขาเห็นนั่นแหละคือเด็กนั่นแท้นั่นแหละหนาก็ไปตลอดเวลานั่นแหละนะคือพี่น้องเธอแหละ
ไม่ใช่กุมารจากพ่อเธอ เป็นเด็กที่แม่เธอเกี่ยวข้องเข้าใจยังพี่น้องเธอนั่นแหละ อ้าว มาเมื่อไหร่นะ
วันที่สี่ค่ะสี่พฤษภา
วันที่สี่หลวงพ่อวันที่สี่
สี่พฤษภา
ครับ
ท่านเทวดาชายหญิงชื่ออะไรบ้าง
เด็กสามคนน่ะท่านเอ๋ย
สามคน
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
พอรู้ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
อ้าว
อืม
ชาย
ชายสองหญิงหนึ่งครับ
อ่า ลูกแท้เหรือชายสองนี้
ไม่ใช่ ผู้แท้หนึ่งแล้วก็หญิงหนึ่งไงแล้วก็เอกที่นั่นอีกหนึ่งเป็นผู้ชาย
หนึ่งชายหนึ่งหญิงแล้วก็หนึ่งชาย
ครับ
อ้าว
ของใจ
ชื่อ
หนูบอกเป็นชื่อเลยนะหลวงตา ชื่อจตุรงค์จตุจักรแล้วก็นงรักอะหลวงตา
จตุรงค์จตุจักร
ครับ
นงรักอ่า เออใช่ได้ใช่ได้ แซมเหรอเออ อ๋อเขาให้ทำแบบนี้เหรอ
คือเขาบอกทำอย่างนี้
อ่าอ่าอ่าเอาวางไว้เลยเอาวางไว้เดี๋ยว
กินเหล้าเหรอทำไมมันเวียนหัว
เวียนหัวเหรอ
มีกลิ่น
กินเหล้าเหรอ
กลิ่นมันเข้า
อันนี้มันเป็นไอ้เนี่ยไอ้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 น้ำมันเขาไว้ทาแต้ม อ้าว ชื่อได้แล้วอาหารการกิน
เลยอ่ะ
มันใส่เหล้าใช่ไหมวะ
มันอยากอ้วกอ่ะ
เหล้า
เหล้าอ่ะ
เหล้ากับสีผสมกัน
มาเด็กเมาเหล้า
เออ
เหล้าขาว
เมาเลยเว้ยอ้าว เชียงชุนหรือเปล่าวะ
เมาอ่ะ
อ้าวอ้าวเอางี้
เมา
อ่าไม่เป็นไรปิดก่อนได้ อ่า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  นี่พวก เขาเรียกอะไรวะ
เมา
อ้าว
เมาหลวงพ่อ
เมาอ่ะ
ตัง
อ่าอ่าปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว ตามด้วยอะไรวะอาหารน่ะ
ปิดแล้ว
อ่านอนแต่ไม่ต้องกินข้าว
ลงมาวนหัวหลนจ้า
เมา เมาเวียนหัว
มันก็เมาเงินน่ะ ตามนี้ อ่าเดี๋ยวก่อนค่อยทำอันนี้จบที่จะจบแล้ว อ้าว กินข้าวแล้วอย่าเพิ่งจะตุจักกินข้าวก่อน
ครับ
จะตุลงจำจัก
เอาอะไร
กินข้าวหลวงตา
ว่าไป
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับกิน
เมาแล้วก๋วยเตี๋ยว
ข้าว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 
อย่าเพิ่งเมารีบๆกินก่อนอ้าวก๋วยเตี๋ยวน้ำขนมเซเว่นอีเลฟเว่น
ข้าวผัดกะเพรา
ข้าวผัดกะเพรา
หลวงตามันทำไมอยากอ้วกอ่ะ
อ้าว เสื้อผ้าสายเปล่าอย่าเพิ่งเมา
ใส่ครับ
เล่นเล่น
อ้าว ชุดชายสองหญิงหนึ่งแล้วกันเด็กห้าขวบเจ็ดขวบตามนี้
ที่สอง
ยังไม่กินเลยจะไปอ้วกได้ไง
ไม่กินเลย
ชาย
กินมันแรง
กินมันแรงครับ
แรงหรือเปล่า
กินกินมันเหมือนเหล้า
ผู้หญิงสองเนี่ยนะ
กินเหล้าใช่ไหมเออ อ่าไม่เป็นไรปิดแล้ว
อีกหนึ่ง
ตามด้วย
มีเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียวอย่าเพิ่งสั่งเดี๋ยวไปก่อน
เด็กเขามาเราก็มา
อ้าว เสื้อผ้าตามนี้นะชายสองหญิงหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ทาน
ปล่อยสัตว์
ใช่ครับ
อะไรก็ได้อย่างละตัว
ไม่พอ
อะไรอะไรบ้างบอกมา
เอาเต่าสามตัว
เอาสามตัว
เรา
สามตัวเต่าอ่า
สามตัวครับ
กบสามตัว หอย
พอแล้ว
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 สังฆทานมี
สังฆทาน
ซื้อของ
สี่ชุด
สามชุด
สามชุด
ว่าหลวงตาเนี่ย
อารีบไปสังฆทานหนึ่งชุดสองชุด
ค่ะชุดนี้แหละ
สังฆทานสองชุด
แล้วหนูจะไป
สังฆทานสาม หลวงพ่อสามชุด
อ่าไปเลยไปเลย
สามชุดสังฆทาน
สามชุดอ่าจบไปได้มาเมื่อไหร่ สี่พฤษภา
สี่พฤษภาเริ่มงาน
บายบายไปได้
แล้วหนูต้องไปมาอย่างนี้
เอ่อไปแบบเมาเมานี่แหละตามนี้ไปเลย อ่าพุทธังหายเมาธัมมังหายเมาสังฆังหายเมา ฟื้นตื่นด้วยเถินอ้าวไป รายต่อไป
เกียรติ